เอ้ยครับ วันนี้บักลาเล่นอยู่บ้านดอกไม้อำเภอสุวรรณภูมิมาหาบักลานะครับ เอ้ยครับ
ร้อยเอ็ดอำเภอสุวรรณภูมินะครับ อย่าลืมมาให้กำลังใจร้อยมาหาน้องยูรินะเด้อครับ
เอื้อยครับ อย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วเด้อครับ เด้อซื้อบัตรเข้ามากลุ่มปิดหลายๆเด้อเอื้อยเด้อมาให้กำลังใจพวกผมนะครับ เอื้อยครับ
พี่แม็กพี่แม็กพี่แม็ก ไหนได้ข่าวว่าสั่งเสื้ออะไรนะก็อตเซเว่นมาเหรอ ใช่ ฮะ ก็เซเว่น โอ้ย บอมันคนละอัน โอ้ โอ้ย มันคนละก็อตเซเว่น โอ้ยไปไปไป
พี่นี่อาบนะ ดีดกีตาร์บ่
แมนครับ
โอ้ยดีแล้วแม่พี่จะกระดีดเป็น
นี่เป็นอยี่บ่
ดีดเป็นแล้วนะอ่ามาสิดีดบ้างอู้ สายดีดกีตาร์จะซื้อมาเด็ดยากเด้อ
ไหน
เอออย่าสูงอย่าสูงไม่ได้ดีดกีตาร์เขาต้องจริงๆแล้วต้องคำเด้ต้องคำเออ ขี่งูขี่เป็นทั้งที่มึงใจบอกลา ตัวขึ้นมายังมีหนามาด่ากู
ดีไหมว่าดี
เออ
เอาแต่พอ
ผมว่าเด็กเด็กน้อยเกิดมายังเดียดมวนกว่ายังกระเดียดได้
เปิดวิทยุฟังดอก
เอา เออกลับมาก่อนอย่าดีดอยู่ เต้า เอ้า ก็มาดีดกีตาร์กูก็ดีดกีตาร์กูพี่ตรงนี้ว่ะ ขี่งูขี่เป็นทั้ง
มาแรงบุได้มาเบื้องหน้างานแนวมาแรงกดหนึ่งกดหนึ่ง
มันนี่ใส่ครบได้ฉาก
เพราะคือบึ่มดีแต่ว่าสากหลังว่า
นี่ปีกมาเพิ่มสองตัวเด้ใส่นี่เด็ก มันหุ่นแง่แล้วนี่
โอ้
งูแล้วนี่
ก่อยใส่กระดุมก่อยว่าไร
ของไป
ฝนเป็นตะตุกเทียกับบัวนะ สบายเอาอยู่
ไง ตอนแรกนี่บ่ตกดอกแต่ว่าเอา แล้วก็ไงทีนี้ไง
สวัสดีครับผมมาฮอดหนางานแล้วครับผมมาฮอดจอดถึงแล้ว บ้านดอกไม้ตำบลดอกไม้อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดครับร้อยเอ็ดโอ้ ร้อยเอ็ดร้อยเอ็ดนะครับผม
สามารถจะเข้าออกจากสุวรรณหมอเข้าก่อนถอดปตท
แมนใกล้ใกล้ใกล้ๆสุวรรณ ฝนบ่ตกครับบ่ตกบ่ตก เออก็คือขั้นเลยมุ่งมั่นขึ้นประมาณ สวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม กำลังลงกัน เคียงเฉียงไปน้องลำโพงคอยเปิดไปนะ กดหนึ่งโอ้มีผู้แม่อยู่ตรงนี้ มาเด้อครับพี่น้องมาเลี้ยงบัตรละร้อยยี่สิบบาทนะครับหน้างาน เออ วันนี้ไม่ได้มาแค่น้องเอ็นนี่นะครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องมาวันแล้วครับผมอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับวันนี้เล่นอยู่ร้อยเอ็ดเด้อครับพี่น้อง ใครที่มาไม่ได้ก็อย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วนะครับผมพี่น้อง ซื้อบัตรจองตั๋ว บ่ขึ้นนะครับว่า ท้องฟ้าปลอดโปร่งครับ แจ้งดีอยู่ครับผม แต่ทางเสรภูมิพ้นห้องตกเหรอครับผมเสรภูมิพ้นห้อง อย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วเด้อครับพี่น้อง เล่นไว้หรอก